มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อานิสงส์ของการสวดมนต์ บทสวดมนต์ก่อนนอน การสวดมนต์มีมาตั้งแต่ก่อนพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจสำหรับชาวพุทธนะคะ ถือเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต วันนี้เราก็เลยมีบทสวดก่อนนอนง่ายๆมาให้เพื่อนๆได้นำไปสวดก่อนนอนกันค่ะ เริ่มต้นบทสวดมนต์ก่อนนะคะ กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามครั้ง อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ บทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ บทสวดมนต์นะโมสรรเสริญพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดมนต์อาราธนาศีลห้า มะยังพันเต วิสุงวิสูง รักขณฐายะ ติสรเนนาสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสูง รักขณฐายะ ติสรเนนาสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสูง รักขณฐายะ ติสรเนนาสหปัญจศีลานิยาจามะ บทสวดมนต์ไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดมนต์สมาทานศีลห้า ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ บทสวดมนต์อธิษฐานรักษาศีลห้า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานว่า ต่อแต่นี้ไปข้าพเจ้าจะขอรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ดังเดิม บทสวดมนต์ก่อนนอนศีลห้า อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ กล่าวสามจบ บทสวดมนต์แผ่เมตตาแก่ตนเอง กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโคโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปโชโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอาตานังปริหารันตุจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทสวดมนต์แผ่เมตตาแผ่ส่วนกุศล อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร คำแปลก็คือขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดามารดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข ทังเมยาตินางโหตุสุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม อิทังเมคุรุปัชญาจริยานังโหตุสุขิตาโหนตุคุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข สัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข บทสวดมนต์ก่อนนอนเป็นบทสวดที่ก่อให้เกิดอานิสงส์กับผู้ที่สวดนะคะ ทำให้จิตใจสงบนอนหลับง่าย ตื่นมาสดชื่นเบิกบาน ดังนั้นการสวดมนต์ก่อนนอนทุกๆคืนเป็นประจำ เป็นเรื่องที่พุทธศาสนิกชนควรที่จะยึดถือปฏิบัติค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ